สวัสดีครับ สวัสดีฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบแปด เรียบร้อยแล้วฮะ กับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปส่งมอบรถยนต์ด้วยกันนะฮะ กับเคสนี้ออกเดินทางไปส่งมอบลูกค้าอยู่แถว พัทยานะครับ อยู่แถวพัทยาใต้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าไม่มีเวลาเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามผมมาในช่องทาง YouTube แล้วก็ทาง เพจ Facebook นะครับ ว่าเห็นที่ผมส่งมอบรถยนต์ รุ่นที่ลูกค้าอยากได้ และโปรที่ลูกค้า ต้องการก็เลยลองทำเรื่องเข้ามานะฮะ เคสนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าซื้อคนเดียวนะครับ สำหรับเคสนี้ก็รับรถจบที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ การตกแต่งก็ตกแต่งตามโปรโมชั่นที่ลูกค้า ต้องการที่อยากให้เป็นนะครับ การตกแต่งคันนี้ก็เดี๋ยวไปชมกันฮะ การตกแต่งรถคันนี้ ว่าการตกแต่งที่ลูกค้าต้องการให้เป็นอย่างเงี้ย ลูกค้าจัดโปรโมชั่นอะไรนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไปชมกันนะกับบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์นะครับ วันนั้นผมเดินทางไปส่งมอบก็ไปส่งมอบจนถึงหน้าบ้านของลูกค้าเลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะที่รถเข้าไปจอดที่โรงจอดรถของลูกค้านะครับ ก็ทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจที่สุดนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ที่สามารถทำให้จบจริงตามโปรโมชั่นได้นะฮะอยู่ตรงนี้ไปชมกันนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับวันนี้ครับยินดีให้บริการนะครับผม
สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือรุ่นสี่ประตูเตี้ย หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ เกรด S เกียร์ธรรมดานะครับ กับคันนี้กับสีบรอนซ์เงิน เดือนนี้สีนี้หายากมากนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคันแรกที่เข้ามาเพื่อที่จะส่งมอบลูกค้านะครับสำหรับคันนี้การตกแต่งก็ตามนี้เลยครับผมอธิบายให้นะครับ กับโปรที่ลูกค้าเลือกโปรนี้ก็คือโปรล้อ เอ็น ไฟว์ นะฮะโปรที่ขายดีที่สุดนะครับสำหรับ ชั่วโมงนี้นะครับ สำหรับการตกแต่งตามโปรนี้ก็คือนี่ฮะโช้คอัพฝากระโปรงหน้า อันนี้ติดตั้งเป็นกระบอกสีดำนะฮะติดตั้งให้ match กับ ล้อที่ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็ดุมล้อนะครับที่เป็นโทนสีดำนะครับ อย่างที่ผมบอกโทนที่ลูกค้าเลือกก็คือ ทุกอย่างดำหมดนะครับ น็อตดำดุมดำฝาครอบเบรกสีดำคันนี้ก็ตัดด้วยล้อ เอ็น ไฟว์ เอส อี นะครับ คันนี้ลูกค้าเพิ่มขนาดยางนะครับ เพิ่มเป็นซีรีส์สองห้าห้าห้าสิบนะครับคันนี้ ก็เพิ่มเงินเข้ามานะครับ แล้วก็กดหน้าลงมาคันนี้นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังก็คือใส่ซีรีส์สองห้าห้าห้าสิบเท่ากัน ข้างหลังกดลงมาสามนิ้ว นี่คือสเต็ปนะครับ หน้านิ้วครึ่งหลังสามนิ้ว น่าจะเชิดนิดๆนะครับแต่ขับดีฮะทรงแบบนี้ ส่วนฟิล์มติดตั้งฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฟิล์มดำนะครับ แต่ก็คือถ้าลูกค้าอยากได้เป็นฟิล์มฟ้าใสก็อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นอยู่นะฮะกับโปร เอ็น ไฟว์ ส่วนด้านท้ายกับโปรนี้ที่ได้นะครับ ก็คือมีค้ำหลบป้ายให้แบบนี้ แล้วก็มีการติดตั้งท่อซิ่งนะครับ ท่อซิ่งก็คือเป็น ออกท้ายไปได้สี่นะครับ แต่ถ้าออกหน้าเพลาก็ได้นะครับ อยู่ในเงื่อนไขเดียวกัน ตรงนี้อยู่ที่ความชอบนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะอีกหนึ่งทรง ที่ขายดีมากนะครับตอนนี้ทรงแบบนี้ แล้วก็โปรล้อ เอ็น ไฟว์ เพราะ เอ็น ไฟว์ เราใส่เป็นล้อแท้นะครับ มีการรับประกันให้นะครับสำหรับล้อแบบนี้ การโหลดแล้วก็มีการ ใส่ก้อนโหลดให้นะครับไม่มีการดัดแหนบไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นกรณีที่ลูกค้าอยากทำเดิมก็สามารถใส่ชุดเดิมแล้วก็ทำเดิมได้เลยนะฮะตรงนี้ ส่วนด้านในคันนี้โปรล้อ เอ็น ไฟว์ สิ่งที่ลูกค้าได้ ก็จะมีการติดตั้งวัดบูธให้หนึ่งตัวนะครับ ตามโปรโมชั่น ลูกค้าจ่ายแค่เงินดาวน์อย่างเดียวครับตามโปรที่ลูกค้าเลือกนะครับอย่างเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับรถ จบที่ หกหมื่นเก้าพัน ซื้อคนเดียวไม่ค้ำ กับ เอฟ ซี ที่อยู่ พัทยานะครับ ก็เดี๋ยวขอติดตามชมนะฮะกับคันนี้ที่ส่งมอบได้จริงนะครับ ส่วนลูกค้าท่านอื่นที่กำลังรอรถอยู่ก็รอนิดนึงนะครับเดี๋ยวยังไง รถมาเมื่อไหร่ผมอัปเดตให้นะครับตอนนี้ ก็รถมาเรื่อยๆนะฮะที่นี่รถไม่ได้ค่อยได้ขาดเยอะนะครับมาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวคอยติดตามชมเนาะคันนี้ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ผมอยู่แถวพัทยาครับพัทยาใต้นะฮะ อันนี้เขาอยู่เนี่ยรถมาจอดให้ลูกค้าตรงนี้แล้วครับนี่ฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางนะครับก็คือผมมาส่งมอบ จนถึงที่จอดรถของลูกค้าเลยตั้งแต่ลูกค้าทำรอไว้ครับสำหรับเพื่อที่จะจอดรถคันนี้ครับ นี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่มาส่งมอบถึงที่ฮะบ้านลูกค้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือเป็น สถานที่อีกที่หนึ่งฮะที่มาบ่อยครับจังหวัดชลบุรีนะฮะ นี่ ก็ เดี๋ยว ขอส่งมอบรถยนต์คันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยว อัพรายละเอียดให้ชมนะฮะรายละเอียดการ ตกแต่งและการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับโอเคครับผมครับเล่มนี้ห้ามหายนะมีค่ามัดจำสามพันบาทเวลาลูกค้าส่งลูกค้าต้องส่งป้ายนี้ แล้วก็ถอดป้ายแดงที่ติดรถเอาเฉพาะตัวป้ายนะครับ ตัวที่เป็นพลาสติกครอบก็คือเราดึงออกได้แยกชิ้นส่วนได้นะครับเป็นแค่กิ๊บล็อกเดียว และอันนี้คือส่วนวันนั้นที่ผมถ่ายมาให้ที่ลูกค้าชำระไปนะครับอันนี้เป็นใบรับรถอันนี้สำคัญนะ เดี๋ยวเอกสารไฟแนนซ์ลูก ส่งมาให้ลูกค้าก็เก็บไว้เหมือนกันเพราะนั่นก็สำคัญเหมือนกันนะครับเวลาลูกค้าไปปิดเล่มเขาจะดูลายเซ็นจากลูกค้าว่าตรงตามที่เซ็นหรือเปล่า ลูกค้าเคยขับรถไหม อ่ารุ่นนี้เคยขับไหมครับ หกเกียร์
ไม่เคย
อ่าเคยขับตัวไหนมาก่อนครับ
ก็เกียร์ธรรมดา
อ่าตัวไหนครับของยี่ห้ออะไร
ขับมาทุกยี่ห้อแล้ว
คืออาจจะไม่เคยกลุ่มนี้ไม่เคยขับใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมต้องอธิบายเพราะว่าจะไม่เหมือนกัน ลูกค้าเก็บไว้ในรถได้เลยนะครับเดี๋ยว ขอถ่ายรูปยืนยันว่ารับรถแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงอยู่นะครับลองพิจารณาจากในช่องดูได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นต่างๆที่ เรานำเสนอก็เป็นโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆนะครับการันตีจากการส่งมอบรถยนต์มาไม่ต่ำกว่าสองร้อยคันนะครับในช่องและก็ยังมีลูกค้าที่กำลังรอออกรถใหม่อยู่อีกจำนวนมากเหมือนกันนะครับ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ในช่องของ YouTube แล้วก็ ฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับของหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้าไปสอบถามทักทายกันได้เลยครับยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับว่าผมจะไป รีวิวรถรุ่นไหนไปส่งมอบรถที่ไหนลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวขอติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ